มือที่ปล่อยก็ไม่เจ็บ ส่วนมือที่เจ็บเพราะไม่ปล่อย แต่ถ้าหากว่าถูกดีดบ่อยๆ มันก็เจ็บไม่น้อยเหมือนกันนะโยม ก็เดินมาเจอยางวงตรงนี้ข้างๆโบสถ์พอดี ก็เลยนั่งพิจารณาว่าจริงสินะ ถ้าหากว่า คนที่ปล่อยเขาก็ไม่เจ็บ ส่วนคนที่เก็บเรื่องของที่ว่า คนนั้นต้องเป็นของฉัน สิ่งนั้นต้องเป็นของฉัน เหตุการณ์นั้นต้องเป็นของฉัน ฉันคือเจ้าของทั้งจักรวาล ฉันต้องได้ และพอไม่ได้ดังใจขึ้นมา ยางวงเหล่านี้โยมมันก็กลับมาดีด มันจะมีสักกี่วงในโลกนี้ล่ะ เรื่องของสามี เรื่องของเงินทอง เรื่องของยศตำแหน่ง เรื่องของลูกที่เลี้ยงมาแล้วต้องได้ดังใจแม่สิลูก เรื่องของเพื่อนฝูง ฉันดีกับคุณ คุณต้องดีกับฉันสิ มันก็เลยกลายมีเรื่องดีดตั้งหลายเรื่องนั้นเนี่ยในชีวิตเนี่ย เพราะไม่ยอมปล่อยแล้วเก็บไว้อีลุงตุงนางแบบนี้ มันก็เป็นทุกข์มากนะ ฉะนั้นเนี่ยบาง